คุณกษิดิศจะเริ่มทำการประชุมในอีกหนึ่งนาทีค่ะ
ก็เดี๋ยวพายุโทรมาทุกคนเงียบก่อน ครับขอบคุณเอ่อทุกคนที่มากันครบในวันนี้ ผมมีเรื่องอยากจะต้องแจ้งให้ทุกคนทราบบริษัทของเราจะควบรวบกิจการกับบริษัทของดรีมเมอร์ภายในไตรมาสหน้าครับ
ขอโทษนะคะคุณกษิดิศ ใครเป็นคนตัดสินเรื่องนี้ ทีมการตลาดยังไม่เห็นแผนอะไรเลย แล้วจะให้เราขายอะไร
อืมท่านประธานครับ เราคุยกับฝั่งบัญชีของดรีมเมอร์มาแล้วครับ กระแสเงินสดดี แต่โครงสร้างต้นทุนเขายังไม่โปร่งใสครับท่านประธาน
จากการวิจัยนะครับ ผู้ใช้ดรีมเมอร์ลดลง สิบสองเปอร์เซ็นต์ภายใน หก เดือน เรากำลังซื้อความเสี่ยงมากกว่าซื้ออนาคตครับ
เรากำลังซื้อศักยภาพที่บริษัทของเรายังไม่เคยมี ถ้าเรารอให้ทุกอย่างพร้อมก่อน เราจะไม่มีวันได้กล้าเริ่ม
หรือว่าเรากลบปัญหาด้วยการหาเรื่องใหม่ดีวะ
ดรีมเมอร์ยังมีช่องโหว่ด้านความปลอดภัย ผมส่งข้อมูลให้ฝ่ายบริหารแล้ว แต่ยังไม่มีใครตอบกลับ
ถ้าเราควบรวมแล้ววัฒนธรรมองค์กรของเราจะเปลี่ยนไปไหมคะ เรากำลังจะเสียคนดีๆไปนะคะ เพราะความไม่แน่นอนของทีมเราค่ะ
ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลอย่างเป็นทางการ แต่การคุยครั้งนี้อาจเข้าข่ายเจตนาตามกฎหมายครับท่านประธาน
ถ้ามันจะทำให้ยอดขายเพิ่ม ผมก็พร้อมลุยครับ แต่ขอแผนที่มันต้องขายได้จริง ไม่ใช่แค่ความฝันบนสไลด์
แล้วถ้าคนในทีมไม่เห็นด้วยเราจะมีสิทธิ์พูดไหมคะ
หรือว่าเราถูกสร้างไว้แค่ให้ทำตาม ไม่ใช่ให้คิด
เดี๋ยวคุณไฟโทรมาทุกคนเงียบก่อน
จากที่ผมได้ฟังคุณกษิดิศ ซี อี โอ ของบริษัทอธิบาย ถ้าพวกคุณตัดสินใจแล้วไม่มีแผนรองรับแบบนี้ ถ้างั้น ผมก็ต้องขอถอนทุนคืนครับ
ชิบหายแล้วเทคโนโลยี
วันนี้เรามาเพื่อก้าวต่อไป ไม่ใช่แค่เอาตัวรอดไปวันๆ แต่ผมจะไม่บังคับใคร ขอเวลาในอีกสามวัน ขอให้ทุกฝ่ายช่วยส่งข้อเสนอหรือข้อกังวลเข้ามาหาผม แล้วเราจะกลับมาคุยกันใหม่ในอีกสามวันข้างหน้า
การประชุมสิ้นสุดเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ
บริษัทของเราจะควบรวบกิจการกับบริษัทของดรีมเมอร์ภายใน
เรากำลังซื้อความเสี่ยงมากกว่าซื้ออนาคต
ขอแผนที่มันต้องขายได้จริง ไม่ใช่แค่ความฝันบนสไลด์
ในทีมไม่เห็นด้วยเราจะมีสิทธิ์พูดไหมคะ
หรือว่าเราถูกสร้างไว้แค่ให้ทำตาม ไม่ใช่ให้คิด
ผมขอถอนทุนครับ
เฮ้ยโอมเชื่อเปล่าไอเดียแคมเปญ คิว สาม อ่ะตอนเนี้ยกลายเป็นโปรเจกต์ของดรีมเมอร์แล้วเว้ย
จริงเหรอพี่
อืม
หัวหน้าฝ่ายผลิตฟังมันบอกว่าเป็นของเขาทั้งหมดเลยนะ
โอ้จริงเหรอวะแน่นอนนะดิไม่มีใครอยากบอกหรอกมันเริ่มจากพนักงานตัวเล็กแบบเราอะ
อืม
เต็งที่หมายเลย
พี่ออนเวลาคะทำไมเวลาเด็กฝึกงานเสนออะไรถึงไม่มีใครฟังอะไรเลยคะ
เพราะที่เนี่ยเขาฟังเฉพาะคนที่มีตังค์เหมือนพนักงานนะคะแต่เชื่อเถอะถ้าเราพูดถูกที่ถูกเวลาก็สามารถเปลี่ยนองค์กรได้ค่ะ
อ๋อครับพี่ แน่นอนครับผมไม่ได้ปรึกษา ผมไม่แน่ใจเลยว่าผมมาอยู่ในนี้เพื่ออะไรครับพี่
บริษัทก็เหมือนเตา เออ บริษัทที่ก็เหมือนครัว ถ้าคนลืมเช็คเตา ก็ไหม้ได้เหมือนกันครับ
ระบบของดรีมเมอร์
มีช่องโหว่ด้าน เอ พี ไอ และข้อมูลผู้ใช้ แต่ไม่มีผู้บริหารคนไหนฟังเราเลย
ผมพยายามสรุปเป็นกราฟแล้วนะ แต่ไม่มีใครอ่านอะไร ถ้ามันไม่มีสีสันหรือโลโก้แพงๆ
พี่โอนครับถ้าบริษัทควบรวมจริงๆ จะมีคนตกงานไหมครับ
บางทีไม่ใช่แค่คนที่จะตกงานนะคะ แต่วัฒนธรรมที่เราร่วมสร้างกันมา มันก็อาจจะเลือนหายไปด้วยค่ะ
พรุ่งนี้หัวหน้ามีสายคุณฟาอิซตอนเช้า บริษัทเราต้องโดนจับผิดแน่ ๆ เลย
จากข้อมูล ผู้บริโภคไม่สนับสนุนการควบรวม วิศวกร นักการตลาด และนักกฎหมายไม่มีใครเปิดหูฟังเลย
แล้วจะให้ผมหยุดขายเหรอ ผมทำยอดได้ทุกไตรมาสนะธีรธร ถ้าระบบมันจะล่ม ผมก็ให้มันล่มกลางมือผมหรอก
ถ้าไม่มีใครฟังความเสี่ยงทางกฎหมาย แล้วใครจะมารับผิดชอบเวลามีคดี
ถ้าคุณฟาอิซ ยกเลิกการลงทุนจากเรา บริษัทของเราจะเป็นยังไงกันต่อ เราจะทำยังไงกันดี
อ้าวน้องเกด
อ้าวพี่บอล
ทำอะไรอยู่แล้ว
นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่พี่
เอ่อเกดจำเรื่องที่บริษัทเราจะร่วมมือกับดรีมเมอร์ได้ไหม
จำได้ค่ะ
เกดมีความคิดเห็นยังไงบ้าง
หนูก็เบื่อเหมือนกันพี่หัวหน้าทำอะไรไม่ปรึกษาทีมเราเลย
ใช่แล้วอย่างนี้ยบริษัทเราจะไปรอดหรือเปล่า
ไม่น่ารอดอะพี่หนูก็เครียดอยู่เนี่ย
อืม อย่างเงี้ยเราต้องตัดสินใจกันใหม่อีกครั้งดีไหม
หนูก็ว่างั้นนะพี่เดี๋ยวหนูไปหาที่หัวหน้าไง
อืม
พี่ธนงครับ พี่รู้เรื่องที่บริษัทจะรวบกิจการยังพี่
รู้
รปภก็เหมือน Google นะ รู้ทุกเรื่องแต่ไม่พูด
หัวหน้าทำอะไรไม่ปรึกษาแล้วบริษัทจะไปต่อยังไงครับ
ใช่ครับ ใช่ครับแย่เลย
ใช่มีลูกน้องต้องคุยกับลูกน้องก่อน ทำคนเดียวแบบนี้จะเป็นบริษัทได้ไง
ใช่ครับถ้าโดนคดีขึ้นมาลำบากแน่เลยบริษัท
เรื่องนี้ต้องถึงหูหัวหน้าแน่
ที่ร้านข้างหน้าได้
เดี๋ยวไปคุยที่หัวหน้า
หัวหน้าครับผมมีเรื่องอยากจะบอกหัวหน้า
เรื่องอะไรแม็ก
ไอ้โอมบุคคลกับไอ้แบงค์ฝ่ายกฎหมาย ไม่พอใจหัวหน้าที่หัวหน้าจะรวบธุรกิจครับ
โอ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ครับ
ไปครับผมซื้อน้ำมาให้
เอ่อหวังว่าเอ่อบริษัทของคุณฟาอิสจะ เอ่อร่วมลงทุนกับบริษัทของกับผมนะครับ
นะครับไว้เดี๋ยวผมจะไปพิจารณาแล้วก็จะ ติดต่อไปทางคุณกษิดิศอีกครั้งนะครับ
คุณฟาอิสหวังว่าเราจะได้ร่วมมือกันนะครับบริษัทของเราครับ
ถ้าไม่มีใครถามหาความจริง งั้นฉันจะเป็นคนเริ่มถามเอง
ผมขอขอบคุณทุกคนที่มาในวันนี้ เราไม่ได้ประชุมเพื่อให้เห็นตรงกัน แต่เราประชุมเพื่อให้รับฟังกันอย่างแท้จริง
ถ้าเราควบรวมผมไม่แน่ใจว่าโครงสร้างงบประมาณ จะรองรับภาษีใหม่และเงินเดือนผู้ค้าทั้งหมดไหวหรือไม่ครับ
ข้อมูลผู้บริโภคสามไตรมาสย้อนหลัง แสดงชัดว่าแบรนด์เรายังแข็งแรง โดยไม่ต้องพึ่งดรีมเมอร์
ถ้าจะเปลี่ยนแผนตอนนี้ ฝ่ายการตลาดต้องรื้อใหม่ทุกแคมเปญ และอธิบายความเปลี่ยนแปลงให้ลูกค้าฟังใหม่อีกครั้ง ดิฉันอยากให้ชัดเจนมากกว่านี้ค่ะว่าจะไปทางไหนกัน
หัวหน้าครับ
ว่าไง
ถ้าเราจะเดินต่อ ผมขอแผนใหม่ที่ไม่ขโมยใครมาดีกว่าครับหัวหน้า
ท่านประธานครับตามสัญญา เอ็ม โอ ยู เดิม เราจะเสียสิทธิ์ ในทรัพย์สินทางปัญญาทั้งหมด ถ้ายกเลิกดรีมเมอร์ ตอนนี้เราจะต้องสู้คดี แน่ครับท่านประธาน
ระบบของ Dreamer ยังมีช่องโหว่ถ้าข้อมูลของลูกค้ารั่วไหล คนที่รับผิดชอบก็คือเราไม่ใช่พวกเขาครับหัวหน้า
ทราบทราบ
นี่คือความสัมพันธ์ระหว่างระบบ Dreamer กับไอทีของเรานะครับ มีความขัดแย้งมากกว่าที่คุณกษิดิศคิดครับ
ฉันไม่ได้กลัวการเปลี่ยนแปลงค่ะ แต่ฉันกลัวการเปลี่ยนแปลงที่ไม่มีใครดูแลเท่าทันไปกับมันค่ะ
ถ้าผมพูดจะมีใครฟังไหมครับ
พูดมาเลยบุญญาเกียรติ วันนี้ทุกเสียงสำคัญ
ถ้าเรารวมกันเพราะกลัวก็อย่ารวมกันดีกว่าครับ
ขออนุญาตค่ะหัวหน้า ดิฉันเป็นเด็กฝึกงานอาจไม่มีอำนาจโหวต แต่ดิฉันเห็นว่าอะไรจริงกับคนทำงานจริงๆค่ะ
ผมอยากขายของโตครับ แต่ไม่ใช่ขายบนแพลตฟอร์มที่เสี่ยงจะพังครับ
คุณฟาอิซโทรมาบอกว่าถ้าพวกเราไม่มั่นใจจริงๆนะคะ ท่านก็ยังพร้อมที่จะพิจารณาเงื่อนไขนี้นะคะ
หัวหน้าครับ ผมว่าบางทีบริษัทก็ไม่ต้องการแผนใหม่นะครับ แต่ต้องการการรับฟังกันจริงๆสักครั้ง
ใครเห็นด้วยกับการที่บริษัทหยุดเพื่อทบทวน ขอให้ทุกคน เอ่อร่วมโหวตโดยการแสดงเอ่อให้ยกมือขึ้นครับ
บางครั้งการตัดสินใจที่ยากที่สุด คือการยอมรับว่าเราคิดผิด และเริ่มใหม่ ด้วยข้อมูลที่แน่นกว่าเดิม เพราะทุกการเริ่มต้นใหม่ล้วนมีพลังซ่อนอยู่เสมอ
ผมมีเรื่องจะบอกกับทุกคนครับ ถ้าคุณฟาอิซกลับมาลงทุนกับบริษัทของเรา ผมจะพาพวกคุณไปเลี้ยงฉลอง และผมจะมีเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ครับ เย้ อ่ะ ตามที่ผมสัญญากับพวกคุณเอาไว้ว่าผมจะพาพวกคุณมาเลี้ยงฉลองกัน อ่า นี่ก็ตามที่สัญญาผมพาทุกคุณมาเลี้ยงฉลองแล้ว อ่า วันนี้บริษัทของเรามีทั้งข่าวดีและข่าวร้าย เอาให้ทุกคนเลือกเลยว่าจะเอาข่าวดีหรือข่าวร้ายก่อน
ข่าวร้ายกับหน้าดินอะไรร้ายกว่ากันนะคะหัวหน้า
ข่าวข่าวร้ายข่าวร้ายมีอยู่ว่าคุณฟาอิซได้ถอนการลงทุนจากบริษัทของเราแล้ว และผมจะลดเงินเดือนของพวกคุณและลดเงินปันผลของพวกคุณด้วยภายในสิ้นปีนี้ อ่าล้อเล่นล้อเล่นนะ
แล้วข่าวดีเหรอครับ
ข่าวดีก็คือว่าคุณฟายิดได้ร่วมลงทุนกับของเราแล้ว วันนี้เราก็เลยมาเลี้ยงฉลองกัน และผมจะเพิ่มเงินโบนัสให้กับทุกคนของทุกคนหนึ่งสองสามเย้ ทุกคน วันนี้เป็นไงบ้าง สนุกไหม
สนุกครับ
สนุกครับสนุกดี
ได้ผ่อนคลายครับหัวหน้า
เออวันนี้มีความสุขกันเต็มที่นะทุกคนนะ
โอเคเลยครับหัวหน้า
เออถือว่าได้คลายเครียดกัน
ครับได้มาแล้วผมรู้สึกเหมือนได้ปลดล็อกตัวเองเลยครับ
ขอบคุณหัวหน้าที่พาพวกเรามาเลี้ยงแล้วก็ขอบคุณสำหรับโบนัสนะครับหัวหน้า
ครับครับครับโอเคครับ ขอบคุณทุกคนมาก
กลุ่มแรกที่อาจารย์เหลียวคงไม่เสียวเท่ากลุ่มผมหรอกครับ
One is the loneliest number that you'll ever do. Two can be as bad as one. It's the loneliest number since the number one. One is the loneliest number that you'll ever do. Two.